เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เวลาเรามองไปรอบๆตัวเนี่ย โต๊ะ เก้าอี้ ผู้คน สิ่งที่เราเห็นจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ผ่านมุมมองของพุทธปรัชญาเนี่ย เราอาจจะพบว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน มันเป็นแค่ผิวเผินมากๆเลย วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสความจริงขั้นสูงสุดของสสาร หรือสิ่งที่เรียกว่ารูปไปด้วยกันครับ ลองดูภาพนี้กันครับ สมมุติว่ามันคือรถยนต์คันหนึ่งนะ ไม่ต้องสนยี่ห้อก็ได้ เราทุกคนก็เรียกมันว่ารถใช่ไหมครับ แต่คำถามจี้ใจเลยก็คือ ในความเป็นจริงขั้นสุดยอดแล้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และคำตอบจากมุมมองของอภิธรรมเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลย เพราะคำตอบคือ มันไม่ใช่รถยนต์ครับ คำว่ารถยนต์เป็นแค่ชื่อที่เราสมมุติขึ้นมาเรียกกันเองเฉยๆ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชื่อเรียกนั้นน่ะ แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ และนี่คือแผงที่เราจะใช้สำรวจความจริงในวันนี้กันนะครับ เราจะเริ่มจากการก้าวข้ามความจริงที่เราคุ้นเคยกันก่อน จากนั้นไปทำความเข้าใจรูปแท้และรูปไม่แท้ ไปเจาะลึกถึงธาตุพื้นฐานทั้ง 4 ที่เป็นเหมือนผู้สร้างสรรค์ทุกอย่าง ตามหาว่าจริง ๆ แล้วสรรพสิ่งมาจากไหน และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า จะใช้ชีวิตให้สมดุลกับความจริงทั้งสองระดับนี้ได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย คือในทางพุทธปรัชญานะครับ เขาจะมองว่าความจริงเนี่ยมันมีอยู่2เลเวล เลเวลแรกเรียกว่า สมมุติสัจจะ หรือก็คือความจริงตามที่โลกตกลงกัน เช่น นี่คือโต๊ะ นั่นคือรถ ส่วนอีกเลเวลหนึ่งคือ ปรมัตถสัจจะ ซึ่งเป็นความจริงแท้ๆ ที่มีอยู่เองโดยธรรมชาติ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะไปเรียกหรือไปคิดกับมันว่ายังไงเลยครับ แล้วรูปที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือหนึ่งในความจริงแท้หรือที่เรียกว่าปรมัตถธรรม ซึ่งมีทั้งหมด 4 อย่าง คือมีจิต เจตสิก รูป แล้วก็นิพพาน ซึ่งเจ้ารูปปรมัตถ์เนี่ย พูดง่ายๆ ก็คือเนื้อแท้ของสสารทั้งหมดในจักรวาลเลยครับ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่ไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้อีกแล้ว แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ในระบบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ เขาสามารถแยกย่อยปรากฏการณ์ทางกายภาพทั้งหมดเนี่ย ออกมาเป็นรูปได้ถึง 28 ชนิดเลยทีเดียวครับ ทีนี้ใน 28 อย่างนั้นเนี่ย เราแบ่งเป็น 2 ทีมใหญ่ ๆ ได้ครับ ทีมแรกคือ รูปแท้หรือนิพพานรูปมีอยู่ 18 ตัว พวกนี้คือของจริง เป็นเนื้อสสารเลย ส่วนอีกทีมคือรูปไม่แท้หรืออนิพพานรูปมีอีก 10 ตัว พวกนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริง ๆ นะครับ แต่เป็นเหมือนอาการหรือคุณสมบัติที่เกาะมากับรูปแท้อีกที มีคำอุปมาที่เห็นภาพชัดมากๆ เลยครับ เขาบอกว่ารูปแท้เนี่ยก็เหมือนตัวเรานี่แหละ ส่วนรูปไม่แท้ก็คือเงาของเรา ลองคิดดูสิครับ เงาเนี่ยมันจะมีอยู่เองได้ไหม ก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวเรา เงาก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นเลยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของรูปแท้กันบ้าง นั่นก็คือ มหาภูตรูป หรือธาตุพื้นฐาน 4 อย่าง ที่เปรียบเหมือนกับ 4 จอมขมังเวท ที่ร่วมกันสร้างมายาภาพทำให้เรามองเห็นโลกเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาครับ ธาตุทั้ง 4 เนี่ยเราก็คุ้นกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดิน น้ำ ไฟ ลม แต่เดี๋ยวก่อน ในระดับปรมัตถ์แล้วเนี่ย ความหมายมันเปลี่ยนไปเลยนะ ดินไม่ใช่ก้อนดินไหมครับ แต่คือสภาวะแข็งหรืออ่อน น้ำก็คือการไหลหรือการเกาะกลุ่ม ไฟคือร้อนหรือเย็น แล้วลมก็คือการเคลื่อนไหวหรือความตึง เพราะฉะนั้นโต๊ะที่แข็งๆหรือแม้แต่พุงนุ่มๆของเราเนี่ย ในทางปรมัตถ์แล้วก็คือธาตุดินทั้งคู่เลย แล้วนี่คือตัวอย่างที่แบบว้าวมากเลยนะคะ ตอนที่เรากระโดดลงสระว่ายน้ำแล้วรู้สึกเจ็บจุกน่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมน้ำนิ่มๆ ถึงทำให้เราเจ็บได้ คำตอบในทางปรมัตถ์ก็คือ สิ่งที่เราชนน่ะ ไม่ใช่ธาตุน้ำนะคะ แต่เป็นธาตุดิน หรือสภาวะความแข็งที่มันแทรกตัวอยู่ในน้ำต่างหาก หรือตอนแช่ออนเซ็นที่รู้สึกร้อนสบาย นั่นก็คือธาตุไฟครับ ไม่ใช่ธาตุน้ำ โอเค มาลองดูอะไรที่ใกล้ตัวเราในยุคนี้กันบ้าง ท่านี้ mini heart ใช่ไหมครับ ในความจริงแบบที่เราคุยกันทั่วไป หรือสมมุติสัจจะเนี่ย มันก็คือการบอกว่ารัก ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราลองหลับตาแล้วรับรู้ด้วยสภาวะจริง ๆ ล่ะ สภาวะปรมัตถ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นคืออะไร มันคือความรู้สึกนุ่มของปลายนิ้วที่แตะกัน นั่นคือธาตุดิน อาจจะมีความอุ่นจากร่างกายของเรา นั่นคือธาตุไฟ แล้วก็มีความตึงของกล้ามเนื้อที่เกร็งนิ้วเอาไว้ นั่นคือธาตุลม เห็นไหมครับว่าความหมายที่ซับซ้อนอย่างคำว่ารักเนี่ย มันถูกประกอบสร้างขึ้นมาจากสภาวะพื้นฐานง่าย ๆ แค่นี้เอง โอเค พอเรารู้แล้วว่ารูปคืออะไร คำถามต่อไปก็คือ แล้วไอ้เจ้าสภาวะพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ที่มาที่ไปมันคืออะไร ในทางพุทธปรัชญาก็อธิบายไว้เหมือนกันครับ เขาเรียกว่าสมุฏฐานหรือต้นกำเนิดของรูป ซึ่งมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน รูปทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย 4 อย่างนี้เท่านั้นแหละครับ 1. คือกรรม หรือผลของการกระทำในอดีต 2. คือจิต หรือสภาพจิตใจของเราในปัจจุบัน 3. คืออุตุ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิ สิ่งแวดล้อมต่างๆ และสุดท้าย 4. คืออาหารที่เรากินเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายนี่แหละครับ แล้วรูปแต่ละอย่างก็จะมีที่มาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเสียงเนี่ยจะเกิดได้จากแค่ 2 อย่างเท่านั้น คือเกิดจากจิต อย่างเสียงพูดของเราเนี่ยแหละ กับเกิดจากอุตุ คือสิ่งแวดล้อม อย่างเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า แต่เสียงเนี่ยจะเกิดจากกรรมหรืออาหารโดยตรงไม่ได้ครับ ประเด็นเรื่องจิตเป็นต้นกำเนิดของรูปเนี่ย มันคือการเชื่อมโยงเรื่องกายกับใจที่ชัดเจนมากๆเลยนะ นึกภาพตามนะครับ เวลาเราเครียดมากๆ กล้ามเนื้อบ่าไหล่เป็นไงครับ ตึงเปรี๊ยะเลยใช่ไหม นั่นแหละครับธาตุลมที่เกิดจากจิต หรือเวลาโกรธจัดๆหน้ามันจะร้อนวูบวาบเลย นั่นก็คือธาตุไฟที่เกิดจากจิตเหมือนกัน นี่พิสูจน์เลยว่าสภาพใจของเราเนี่ยมันสร้างสภาวะทางกายภาพขึ้นมาได้จริง ๆ เอาล่ะ พอเราถอดรหัสโลกออกมาเป็นชิ้นๆ แบบนี้แล้ว คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงล่ะ จะมองทุกอย่างเป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟไปหมดเลยเหรอ คำตอบคือไม่ครับ สิ่งสำคัญคือการหาสมดุลระหว่างความจริงทั้งสองระดับนี้ให้เจอ คือเรายังต้องใช้สมมุติสัจจะหรือความจริงโดยสมมุติ เพื่อสื่อสารกับคนอื่นในชีวิตประจำวัน เพื่อเข้าใจเรื่องดีชั่วบุญบาป แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมปรมัตถสัจจะ หรือความจริงแท้ เพื่อที่จะได้เห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมากเกินไปครับ มันมีคำกล่าวที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า อย่าหลงในปรมัตถ์จนลืมสมมุติ แต่ก็อย่าหลงในสมมุติจนลืมปรมัตถ์ คือมันไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่คือการใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งสมมุตินี่แหละ แต่ใช้ด้วยความเข้าใจในความจริงสูงสุดนั่นเอง และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไงกับชีวิตเรา ก็เพื่อให้เรามองโลกได้ชัดขึ้นไงครับ ไม่ได้มองแค่เปลือก ไม่ได้หลงไปกับแค่ชื่อแบรนด์หรือคำพูดสวยหรู ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันช่วยลดความทุกข์ที่เกิดจากการไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปแค่นั้นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า เมื่อเราได้ลองมองทะลุเปลือกนอกของสิ่งต่างๆ แล้วเห็นสภาวะปรมัตถ์ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั่นแล้ว โลกใบเดิมที่เรารู้จักมันยังจะเหมือนเดิมอีกต่อไปไหม